ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน เอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกค่ำคืนเนาะวันนี้ก็ยังเป็นฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งส่วนผลของเมื่อคืนนะเมื่อคืนสเปอร์เจอกับไอทางเชลซีผมให้ทางเชลซีไปเนาะราคาเสมอก็เชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ ก็เข้ารอบไปนะประตูรวม สามศูนย์ เชลซีไปรอชิงชนะเลิศพบกับคู่นี้คู่นี้เพิ่งแข่งกันเป็นนัดแรกนะลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลนัดแรกเล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลสนามแอนฟิลด์เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าเดี๋ยวก่อนจะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของผมไว้หน่อยนะ Soccer Sniper นะเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงอ่ะกดกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยคู่นี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลวันนี้เป็นคาราบาวคัพรอบรองนะนัดแรกรอบรองจะแข่งกันสองนัดใครชนะก็จะเข้าไปชิงกับเชลซีนะที่ไปยืนรออยู่แล้วเนาะเชลซีชนะเมื่อคืนก็เข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างคู่นี้นะลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะสี่ทีม ของคาราบาวคัพปีนี้แปลกหน่อยนะมีแต่บิ๊กทีมเข้ามานะทั้งเชลซีสเปอร์ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลนะเพราะว่าฤดูกาลนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้วยเล็กถ้วยน้อยทีมใหญ่เอาหมดนะไม่มีทิ้งเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดรายด้งรายได้หายไปเยอะแล้วก็โอกาสในการไปเล่นบอลยุโรปยากขึ้นทุกทีเพราะว่าทีมแต่ละทีมดีขึ้นมากๆนะก็ต้องหาทางทุกวิธีกันไว้ก่อนนะเพื่อจะได้ไปเล่นบอลยุโรปกันวันนี้ห้าองศาที่เมืองลิเวอร์พูลเนาะมาดู head to head กันก่อนหกแมตช์ล่าสุดที่เจอกันนะลิเวอร์พูลชนะได้สามเสมอสองแล้วก็เป็นอาร์เซนอลชนะได้หนึ่ง นัดล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนาะลิเวอร์พูลชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็ ลิเวอร์พูลชนะสามประตูต่อศูนย์มีอาร์เซนอลชนะต้องย้อนไปปีสองพันยี่สิบเลยนะอาร์เซนอลชนะ หนึ่งศูนย์ นะนี่ก็คือสถิติ head to head ของคู่นี้ มาดูฟอร์มหกแมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมกันมาดูเจ้าบ้านลิเวอร์พูลก่อนลิเวอร์พูลหกแมตช์ล่าสุดนี้ชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะนัดล่าสุดนี่ชนะชูบิลลี่ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพมาสี่ประตูต่อหนึ่งโดนไปก่อนด้วยนะลิเวอร์พูลนัดนี้แล้วก็มาไล่ยิงสี่ลูกรวดนะในครึ่งหลัง ดูจาก หกนัดล่าสุดนี่ดูเหมือนดีนะชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งแต่ว่าหลังๆมานี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดูเจอสเปอร์เสมอ สองสอง เจอเลสเตอร์เสมอ สามสาม เจอเลสเตอร์นี่แพ้ไป หนึ่งศูนย์ ด้วยนะตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพเพราะเลสเตอร์นะแล้วก็มีเสมอเชลซี สองสอง ที่ชนะนัดเดียวเนี่ยก็คือชนะชูบิลลี่ซึ่งมัน ต่ำชั้นกว่าค่อนข้างเยอะนะก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะสำหรับลิเวอร์พูลชั่วโมงนี้เป็นทีมอื่นอาจจะดีแต่ลิเวอร์พูลมาตรฐานเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้แต่หลังๆนี้เจอทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยนะลิเวอร์พูลมีชนะนู่นนะนะเมื่อกลางเดือนที่แล้วนะชนะนิวคาสเซิล สามหนึ่ง ที่สวยแต่หลังจากนั้นมานี่คือเสียประตูทุกนัดนะเจอของแข็งเจอสเปอร์เจอเลสเตอร์เจอเชลซีนะก็ ถือว่าเป็นช่วงแกว่งๆของลิเวอร์พูลเลยส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลหกแมตช์ล่าสุดจากที่ชนะรวด สี่นัดมานะ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะชนะเวสต์แฮมชนะลีดชนะซันเดอร์แลนด์ชนะนอริชมาสะดุดสองนัดหลังนะสองนัดหลังนี่คือแพ้แมนซีไปอย่างน่ากังขานะสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็นัดที่แล้วนี่เสียฟอร์มสุดๆเลยนะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ตกรอบ เอฟ เอ คัพไปเรียบร้อยแล้วสำหรับอาร์เซนอลฟอร์มโดยรวมยังถือว่าพอใช้ได้นะชนะรวดมาสี่นัดและแพ้ก็คือแพ้แมนซีแต่ว่าเนี่ยนัดนี้นี่ น่าจะมีปัญหาเยอะเลยล่ะนะเจอกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ดีๆไปแพ้ซะอย่างนั้นนะเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่น มาดูลูกได้เสียของทั้งสองทีมกันหน่อย ลิเวอร์พูล แข่งสามสิบนัดยิงไปแปดสิบเอ็ดประตูเสียยี่สิบแปดประตูก็ดี ดีทั้งเกมรุกทั้งเกมรับนะลิเวอร์พูลเฉลี่ยโดยรวมทั้งฤดูกาลนะตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยเฉลี่ยยิง สองจุดเจ็ด ลูกต่อนัดแล้วก็เสียไม่ถึงหนึ่งลูกต่อนัดนะส่วนอาร์เซนอลยี่สิบห้านัดยิงได้สี่สิบเก้าเสียยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับอาร์เซนอลนะยิงเฉลี่ยนัดละเกือบสองประตูแล้วก็เสีย น้อยกว่าลิเวอร์พูลซะด้วยซ้ำนะเสียยี่สิบเจ็ดลิเวอร์พูลเสียยี่สิบแปดแต่ว่าค่าเฉลี่ยของอาร์เซนอลนี่ยัง นัดละหนึ่งลูกนะที่เสียประตูเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อยอันนี้น่าสนใจ เริ่มจากลิเวอร์พูลเจ้าบ้านก่อนที่เจ็บเลยยาวๆก็นาธาเนียลฟิลิปฮาวิเอเลียตแล้วก็เตียโก้แล้วก็ดีวอกโอลิกี้นะเตียโก้นี่ก็เล่นนัดเจ็บสามนัดเล่นนัดเจ็บสามนัด น่าจะโดนย้อมแมวขายมาจากบาเยิร์นนะเตียโก้ลงมาก็ถือว่าผลงานก็พอใช้ได้แต่ว่าลงมาก็เจ็บลงมาก็เจ็บนะส่วนนาธาเนียลฟิลิปกับฮาวิเอเลียตนี่พวกขาแข้งหักนี่พักยาวอยู่แล้วนะที่ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นี่สำคัญทั้งนั้นเลยนะทั้งอาริซง เบเกอร์กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็แอนดรูโรเบร์ตสันแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วประตูอันนี้ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ต้องเช็คฟิตนะลงมาก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าลงสนามได้แล้วที่สำคัญคือ นาบีเกตาซาร่ามาเน่ไปช่วยทีมชาติในแอฟริกันเนชั่นคัพหมดสิทธิ์ลงสนาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนัดนี้โอ้โหลิเวอร์พูลน่าจะมีปัญหาในการจัดตัวค่อนข้างเยอะเลยส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลตัวที่ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ก็จะมีโทมิยาสุกับสมิธโลก็น่าจะลงสนามได้นะสองตัวนี้อีกสี่ตัวที่ไปเล่นบอลแอฟริกันเนชั่นคัพก็มีเอลนินี่โอบาแล้วก็ปาเต้เปเป้ลงไม่ได้นะดูแล้วโอบาก็ไม่น่าจะมีผลเท่าไหร่แล้วนะเพราะไม่ได้ลงมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาแล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้ลงมาเลยนะเปเป้ก็ลงมาก็ทำผลงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันปาเต้ก็ น่าจะมีตัวแทนได้อย่างซาก้าอย่างแซมบี้โลกองก้าก็น่าจะเล่นแทนปาเต้ได้นะส่วนบาโลกันที่ขึ้นเครื่องหมายเอานี่ก็น่าจะโดนยืมตัวไปที่มิดเดิลสโบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับฟอเรงบาโลกัน มาดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามลิเวอร์พูลมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะไล่ตั้งแต่โกเลยโกต้องใช้มือสองเคเลเฮอร์นะเซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นฟานไดกับโกนาเต้แบ็กซ้ายขวานี่ต้องเช็คฟิตทั้งคู่นะกราฟิกขึ้นมาเป็นแอนดรูโรเบอร์สันกับเจมิลเนอร์นะเทรนต์ไม่น่าจะลงได้มิดฟิลด์ตรงกลางสามตัวขาดนาบีเกต้าไปก็แทนด้วยออกเล็กแชมเบอร์เลนนะแล้วก็ฟาบินโยแล้วก็ เฮนเดอร์สันนะ ข้างหน้านี่หนักเลยไม่มี ซาร่ากับมาเน่นะก็ต้องใส่มินามิโนะกับเฟอร์มิโนที่หลุดเป็นตัวสำรองตลอดช่วงหลังๆนี่นะนัดนี้ต้องลงเป็นตัวจริงแล้วก็ยืนกับดิโอโก้โจต้านะก็น่าจะมีปัญหาเยอะเลยล่ะสำหรับทางลิเวอร์พูลส่วนอาร์เซนอล สี่ สอง สาม หนึ่ง นะไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะโก วันนี้พักนะแรมสเตลเพราะแรมสเตลจะเล่นในพรีเมียร์ลีกนะแล้วบอลถ้วยจะเป็นแบรนด์เลโนเซนเตอร์แบ็กสองตัวก็ยังเป็นคู่เดิมนะกาเบรียลมาการเยสกับเบนไวท์แบ็กซ้ายเป็นเทียนี่แบ็กขวาเป็นโทมิยาสุมิดฟิลด์ตรงกลางถอยโอเดกาดมายืนคู่กับซาก้านะแล้วก็ตัวลูกสามตัวเป็นดาวรุ่งทั้งหมดนะมาร์ติเนลลี่เอริกสมิธโรแล้วก็บุกโยซาก้าข้างหน้าก็จะเป็นกัปตันทีมคนใหม่นะอเล็กซองลากาเซตก็ดูดูดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยล่ะสำหรับตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลนะแล้วก็เด็กของอาร์เซนอลกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีนะยิงกันได้ทุกคนนะมาร์ติเนลลี่สมิธโลซาก้าแล้วก็โอเดกาดเนี่ยผัดกันยิงเลยแล้วก็ลากาเซตก็ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่แต่ก็น่าจะมีหน้าที่ค้ำแล้วก็คอยพักบอลให้น้องๆนะในแถวสองเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันเลย ราคาของคู่นี้เปิดให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลมาต่ออยู่ครึ่งลูกนะสกอร์สูงต่ำอยู่สองลูกครึ่งควบสามเดี๋ยวมาดูกันว่า Soccer Sniper จะเลือกใครในวันนี้ วันนี้มองไปทางทีมเยือนอาร์เซนอลนะมีความพร้อมค่อนข้างมากกว่าเยอะเลยล่ะเพราะดูจากตัวเจ็บของลิเวอร์พูลตัวแบนของลิเวอร์พูลนี่เยอะมากๆเลยนะทั้งเตียโก้ที่เป็นตัวหลักในแดนกลาง เทรนต์ แอนดรูโรเบอร์สันนี่ก็ต้องเช็คฟิตนะอาริซองก็ลงไม่ได้ซาร่ามาเน่ก็ลงไม่ได้ก็น่าจะแทบจะเรียกว่าชุดสำรองของลิเวอร์พูลเลยมาเจอกับอาร์เซนอลวันนี้ที่น่าจะต้องเร่งทำฟอร์มแก้ตัวนะเพราะว่านัดที่แล้วแพ้ฟอเรสต์มาแบบโอ้โหน่าผิดหวังนะแล้วตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลก็ยังครบกว่าช่วงนี้นะขาดโอบาขาดปาเตไปไม่น่าจะมีปัญหาเยอะเพราะว่าตัวทดแทนนี่ก็ใช้ได้นะแล้วก็เล่นด้วยกันมาต่อเนื่องวันนี้ต่อครึ่งลูกมุมเสมอผมว่าอาร์เซนอลมีสูงเลยล่ะแล้วก็มุมชนะไม่ใช่จะไม่มีนะมุมชนะผมว่ามีคู่นี้ผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยไม่ได้เป็นบอลที่ลิเวอร์พูลจะได้เปรียบนักนะลิเวอร์พูลอาจจะได้เปรียบเจ้าบ้านแต่เมื่อดูตัวผู้เล่นแล้วดูฟอร์มแล้วลิเวอร์พูลไม่ได้เหนือกว่าอาร์เซนอลเลยนะวันนี้นะวันนี้เลือกไปที่อาร์เซนอลทีมเยือนราคาครึ่งลูก สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผมนะ แอท เอส ซี เอส เอ็น ที่ขึ้นไว้นี่นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกการย้ายตัวหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นก็แอดเข้ามาไว้ได้นะแล้วก็อย่าลืมนะแอดเข้ามาไว้เถอะนะช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตให้อีกทีว่าราคามีการเปลี่ยนแปลงไหมแล้วก็มีตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนเพิ่มเติมไหมก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นเรียลไทม์ให้นะแอดเข้ามาไว้เนาะ แอท เอส ซี เอส เอ็น ส่วนอีกสองช่องทางช่องทาง Facebook กับช่องทาง YouTube ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะ search เข้าไปนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper หน่อยนะกดทางไหนก็ได้นะทั้งทาง YouTube ทั้งทาง Facebook นะก็ผมก็จะเอาคลิปไปโพสต์ไว้ทั้งสองแพลตฟอร์มนะทั้ง Facebook กับ YouTube ก็ใครสะดวกดู YouTube ก็ดูที่ YouTube นะใครสะดวกดู Facebook ก็ดู Facebook ดูได้ทั้งสองช่องทางนะโอเคผมฝากไว้หน่อยนะสำหรับช่อง Soccer Sniper ช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์หน่อยเนาะอ่ะวันนี้ฝากไว้ที่อาร์เซนอลราคาครึ่งลูกนะไปลองเขาเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ